นานมาแล้ว ยังมีเมืองเมืองหนึ่งชื่อว่าเมืองวิสุรนคร เมืองวิสุรนครนั้น กำลังถูกรุกรานอย่างหนัก และฝ่ายข้าศึกก็มีกำลังมาก ที่สำคัญ พวกข้าศึกยังมีพ่อมดหมอผีร่วมมากับกองทัพด้วย จึงทำให้วิสุรนครนั้นเริ่มเพลียงพล้ำ เพราะไม่มีผู้ใดที่จะต่อกรในเรื่องคาถาอาคมได้ ถ้าด้วยพละกำลังระหว่างทหารทำศึกกัน วิสุรนครก็ยังพอที่จะต้านทานไว้ได้ แต่เมื่อถูกจัดการด้วยสิ่งเหนือธรรมชาติ จึงทำให้เมืองต้องตกเป็นของข้าศึกไปในที่สุด และเจ้าเมืองกับบุคคลที่เป็นกำลังสำคัญหลายคน ต่างก็ถูกจับตัวและถูกจองจำไว้ในคุกมืด รอวันที่จะนำไปประหารชีวิต แต่ลูกชายของเจ้าเมืองทั้งสองคนนั้น ได้หนีออกจากเมืองไปได้ ทั้งคู่ได้ขี่ม้าไปอย่างเร่งรีบเพื่อจะไปหาใครบางคน ลูกชายคนโตของเจ้าเมืองมีชื่อว่าศักดิเทพ และน้องชายของเขาชื่อว่าศักดิราช ทั้งคู่เสียใจมาก ที่ไม่สามารถช่วยพ่อแม่และบ้านเมืองไว้ได้ เมื่อจวนตัว ผู้เป็นพ่อได้บอกให้ทั้งสองคนรีบหนีออกไป เพื่อจะไปพบกับฤาษีตนหนึ่ง โดยฤาษีตนนั้นอยู่ในป่าใหญ่ที่ห่างไกลจากเมืองมาก ทั้งคู่เลยต้องรีบเดินทางเพื่อจะไปขอความช่วยเหลือ และจะได้รีบกลับมาช่วยทุกคนที่ถูกจับตัวไว้ รวมทั้งทวงเมืองกลับคืนมาด้วย ศักดิเทพและน้องชายเดินทางทั้งกลางวันและกลางคืน จนกระทั่งไปถึงอาสมของฤาษี และทั้งคู่ก็หมดแรง จนร่างร่วงลงมาจากหลังม้า นอนสลบอยู่ที่หน้าอาสมของฤาษีนั่นเอง มากันแล้วหรือ ฤาษีวันนะที่ลืมตามองดู ได้พูดพึมพำอยู่คนเดียว เหมือนท่านจะรู้ว่าจะมีผู้เดินทางมาหา เมื่อศักดิเทพและน้องชายรู้สึกตัว ก็รีบบอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฤาษีวันนะรับทราบ และขอการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน แต่ท่าทางของท่านนั้นกลับนิ่งเงียบ ดูไม่ทุกข์ร้อนใดๆเลย จนศักดิราชเริ่มไม่ชอบใจนัก ท่านพ่อบอกว่าท่านช่วยได้แต่ท่านกลับไม่สนใจ เมื่อศักดิเทพได้ยินน้องชายพูดออกไปอย่างนั้น เขาก็รีบห้ามปราม แล้วเขาก็สอบถามกับฤาษีวันนะ ว่าจะมีหนทางไหนที่จะกลับไปช่วยเหลือบ้านเมืองได้ ฤาษีวันนะบอกว่าต้องใจเย็น และเรียนรู้วิชาอาคมต่างๆเสียก่อน เพื่อที่จะไปสู้รบกับพ่อมดหมอผีของฝ่ายข้าศึก ฤาษีบอกว่าทั้งสองคนจะต้องถวายตัวเป็นศิษย์ของท่าน แต่ถ้าอยากรีบกลับไปช่วยเหลือทุกคน ก็ให้เลือกอาวุธอะไรก็ได้ที่ท่านวางไว้ให้ และกลับไปยังวิสุรนคร แต่ท่านก็แนะนำให้อยู่ศึกษาเรียนรู้ในสิ่งที่ท่านจะสั่งสอนก่อน ข้าไม่สามารถรอได้ท่านฤาษี ข้าขออาวุธทั้งหมดนี้ก็แล้วกัน ศักดิราชที่เป็นคนใจร้อนวู่วามอยู่แล้ว รีบบอกออกมาทันที และกวาดอาวุธตรงหน้าทั้งหมดเดินออกไป เขารีบขี่ม้าออกไปทันที โดยที่ศักดิเทพได้แต่อึดอัดใจทำอะไรไม่ถูก ส่วนฤาษีวันนะนั้นก็นั่งนิ่งๆอย่างใจเย็น จนกระทั่งศักดิราชควบม้าหายลับไป ท่านจึงหันมาพูดคุยกับเขา ฤาษีวันนะถามศักดิเทพ ว่าทำไมถึงไม่กลับไปพร้อมกับน้องชาย ศักดิเทพได้ตอบกลับท่าน ว่าเฉพาะอาวุธที่ได้ไปนั้น คงไม่เพียงพอที่จะสู้รบกับข้าศึกได้ เมื่อฤาษีฟังคำตอบก็พยักหน้าและยิ้มให้ เจ้าเป็นคนมีสติและเข้าใจอะไรได้ง่าย เมื่อศักดิเทพถวายตัวเป็นศิษย์ของฤาษีวันนะแล้ว ฤาษีก็ให้เขาทำสัตย์สาบาน เพื่อที่จะให้การศึกษาเรียนรู้สำเร็จไปได้ด้วยดี โดยคำสาบานก็จะมีอยู่ทั้งหมด3ข้อ ข้อแรกก็คือห้ามดื่มสุราเมรัย ข้อ2ห้ามแตะต้องศพ และข้อที่3คือห้ามตัดผมโดยเด็ดขาด ซึ่งศักดิเทพก็ยอมทำสัตย์สาบานในทุกอย่าง ชายหนุ่มถามฤาษีวันนะ ว่าเขาต้องศึกษาเล่าเรียนอยู่นานเท่าไหร่ และพอรู้ว่าจะต้องอยู่กับฤาษีเป็นเวลา1 ปีเต็ม เขาก็ตกใจมาก เพราะถ้าใช้เวลานานขนาดนั้น เขาก็คงจะกลับไปช่วยเหลือใครไม่ได้อย่างแน่นอน ข้ากลัวว่าจะช่วยเหลือพ่อแม่และบ้านเมืองไว้ไม่ได้ ถ้าต้องอยู่นานนับปี เจ้าไม่ต้องห่วง ทุกคนจะอยู่รอเจ้า ศักดิเทพได้อยู่กับฤาษีวันนะ และศึกษาเรียนรู้วิชาต่างๆด้วยความตั้งใจ จนเวลาผ่านไปครบ1 ปี และเขากลายเป็นชายหนุ่มผมยาวที่ดูแปลกตา เมื่อถึงวันที่จะต้องกลับไปยังวิสุรนคร ฤาษีวันนะได้นำดาบบิ่นเล่มโตออกมาให้กับเขา พอเห็นลักษณะของดาบ ศักดิเทพก็แปลกใจมาก แต่ไม่ได้สอบถามอะไร ฤาษีวันนะได้กำชับกับศักดิเทพ ว่าจงอย่าผิดคำสาบาน เพราะถ้าผิดคำสาบานเมื่อไหร่ วิชาความรู้ต่างๆที่ได้ร่ำเรียนมาก็จะหายไป ข้าให้สัญญาขอรับ และข้าจะไม่ผิดคำสาบานโดยเด็ดขาด หลังจากกราบลาฤาษีวันนะแล้ว ศักดิเทพก็ออกเดินทาง แต่เขานั้นโชคร้ายเพราะจู่ๆก็หลงทางเข้าไปในป่าลึก และไม่ว่าจะรีบเดินทางบุกป่าฝ่าดงไปในทิศทางไหน เขาก็กลับไปไม่ถึงวิสุรนครสักที จนชายหนุ่มเริ่มเหนื่อยล้า และเสบียงอาหารที่ติดตัวมาก็หมดลง รวมทั้งน้ำดื่มด้วย เขาจึงเดินทางตามหาลำธารน้ำ แต่ก็หาไม่พบ และไม่นานเขาก็หลุดพ้นจากป่าทึบ และเข้าไปในผืนป่าที่แห้งแล้งกันดาร ศักดิเทพหิวน้ำจนคอแห้งผากไปหมด แต่พอมองดูทางไหน ก็เห็นแต่พื้นดินแห้งแล้งและต้นไม้ยืนตายซาก เขานั้นอยากจะหันหลังกลับไปที่ป่าทึบอีกครั้ง แต่ฤาษีวันนะได้บอกกล่าวเอาไว้แล้ว ว่าห้ามย้อนกลับไปทางเดิม เขาเลยจำเป็นต้องเดินทางไปข้างหน้าเท่านั้น ศักดิเทพรู้สึกเหน็ดเหนื่อยและหิวน้ำมาก และเขาก็ได้เจอกับชายแก่คนหนึ่ง กำลังยืนเก็บฟืนอยู่ ศักดิเทพเห็นกระบอกน้ำวางอยู่ข้างๆชายแก่ เขาจึงตรงรี่เข้าไปขอดื่มน้ำ ท่านตา ขอข้าดื่มน้ำสักหน่อยเถิด ชายแก่คนนั้นก็ยื่นกระบอกน้ำให้กับเขา เมื่อศักดิเทพรับมาก็ดื่มในทันที เขาดื่มน้ำไปพอประมาณ และรับรู้ได้ว่าน้ำในกระบอกนั้นไม่ใช่น้ำเปล่า แต่มันคือสุรา ศักดิเทพตกใจมากที่ได้ผิดคำสาบานข้อที่หนึ่งไปแล้ว เขารู้สึกไม่สบายใจเลย แต่ก็ยังชื้นใจอยู่บ้างที่คำสาบานอีกสองข้อยังคงอยู่ ชายหนุ่มเดินทางต่อไปและหลุดเข้าไปในป่าแห่งหนึ่ง ที่นั่นเขาพบกับลำธารใหญ่ เมื่อเห็นน้ำในลำธาร ก็ทำให้เขาคิดได้ว่าเขานั้นหิวน้ำจนขาดสติไป ถ้าแค่เขาถามไถ่สักนิดและอดทนอีกสักหน่อย เขาก็จะมาดื่มน้ำที่นี่ได้แล้ว ข้านี่ช่างโง่นัก ศักดิเทพเดินทางต่อไป จนไปพบกับหมู่บ้านกลางป่า และที่นั่นเขาเห็นคบไฟมากมายถูกจุดเรียงรายอยู่โดยรอบหมู่บ้าน และแม้จะดึกแล้ว แต่ชาวบ้านก็ยังคงทำอะไรบางอย่างกันอยู่ เขาอยากรู้ว่าทำไมคนที่นี่ถึงยังไม่หลับไม่นอนกัน และอยากจะขออาศัยค้างคืนด้วย จึงขี่ม้าเข้าไป แล้วเขาก็เห็นชาวบ้านที่เป็นผู้ชายหลายคน กำลังช่วยกันต่อไม้ให้เป็นรถลาก และได้ยินเสียงร้องไห้ของผู้หญิง ดังมาจากกระท่อมหลังหนึ่ง มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่หรือ ชาวบ้านบอกว่าพ่อเฒ่าที่เป็นหัวหน้าหมู่บ้านป่วยหนัก และพวกเขาจะต้องพาไปหาหมอยาวิเศษที่อยู่ในถ้ำบนเนินเขา แต่ระยะทางจากหมู่บ้านไปที่ถ้ำนั้น ไกลเกินจะแบกหามพ่อเฒ่าไปกันได้ จึงได้ช่วยกันต่อไม้ให้เป็นรถลาก เพื่อจะช่วยทุ่นแรงและทุ่นเวลาในการเดินทาง พอศักดิเทพรู้อย่างนั้น ก็อาสาพาพ่อเฒ่าไปหาหมอวิเศษเอง เพราะเขามีม้า ซึ่งไปได้เร็วกว่ารถลากอย่างแน่นอน ชาวบ้านทั้งหมดก็เห็นด้วย และได้ช่วยกันพยุงพ่อเฒ่าขึ้นหลังม้า เมื่อชายหนุ่มรับรู้เส้นทางแล้ว ก็รีบควบม้าออกไปทันที จนกระทั่งเช้ามืด เขาก็ไปถึงทางเข้าถ้ำแต่ทางเข้าไปยังถ้ำนั้นไม่สามารถขี่ม้าเข้าไปได้ เขาจึงอุ้มพ่อเฒ่าที่เริ่มไม่ได้สติแล้วให้เดินไป แต่แล้วพ่อเฒ่าก็สิ้นใจอยู่ในอ้อมแขนของเขา เมื่อศักดิเทพเห็นว่าพ่อเฒ่าตายแล้ว ก็ทั้งเสียใจและตกใจ เขาเสียใจที่ช่วยเหลือพ่อเฒ่าไม่ได้ และตกใจที่ผิดคำสาบานในข้อที่สอง เมื่อนำศพของพ่อเฒ่ากลับมาที่หมู่บ้าน ศักดิเทพก็ออกเดินทางต่อ และเขาได้หลงเข้าไปในเมืองลับแล ศักดิเทพเห็นชาวเมืองต่างก็หัวล้านไร้เส้นผม จริงๆแล้วศักดิเทพนั้น สามารถออกมาจากหมู่บ้านลับแลได้ด้วยอาคมที่เขาร่ำเรียนมา แต่เขาอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับชาวบ้านชาวเมืองที่นี่ ทำไมทุกคนถึงดูเหมือนร่างไร้วิญญาณ และที่ศีรษะก็ไม่มีเส้นผม ศักดิเทพขี่ม้าไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่มีใครสนใจเขาเลย ทุกคนดูเหมือนเลื่อนลอย จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว และทันใดนั้น เขาก็ตกใจมาก เพราะจู่ๆก็มียายแก่คนหนึ่ง ที่แต่งตัวเหมือนกับแม่มดหมอผี วิ่งเข้ามาหาเขาด้วยท่าทางที่ดีใจอย่างสุดขีด
ใช่ ใช่แล้ว โอ้ สวรรค์ส่งคนช่วยเหลือมาแล้ว
ยายแก่คนนั้นบอกว่าเป็นแม่หมอของเมือง และชาวเมืองนั้นถูกสาปให้ไร้เส้นผม ตัวแห้งผอม แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ได้เส้นผมจากชายหนุ่มที่หลงเข้ามาในดินแดนเมืองลับแลไปทำพิธี ชาวบ้านชาวเมืองก็จะกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง แม่หมอคนนั้นคุกเข่าอ้อนวอน ขอตัดผมของศักดิเทพ ซึ่งทำให้เขาคิดหนัก เพราะใจก็อยากจะช่วยเหลือ แต่ถ้าทำไป เขาก็จะผิดคำสาบานข้อที่3แล้วเขาจะกลับไปช่วยเหลือบ้านเมืองของเขาได้อย่างไรกัน ศักดิเทพตัดสินใจลำบากมาก แต่พอหันไปเห็นเด็กน้อยตัวเล็กๆหลายคน ที่ดูซีดเซียวไร้เส้นผมและหน้าผอมต่อ เขาก็ยอมให้แม่หมอตัดผมของเขาในทันที เมื่อแม่หมอนำผมไปทำพิธี ชาวบ้านชาวเมืองก็มีผมงอกออกมา แล้วร่างกายก็กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ทุกคนมานั่งรายล้อมคุกเข่ากราบขอบคุณศักดิเทพที่นั่งอยู่บนหลังม้า ชายหนุ่มรู้สึกสุขใจอย่างประหลาด แต่พอเดินทางออกมาจากเมืองลับแล เขาก็กลับทุกข์ใจเป็นอย่างมาก เพราะเขาได้ผิดคำสาบานจนหมดทุกข้อแล้ว เขากังวลว่าจะกลับไปช่วยเหลือวิสุรนครได้อย่างไร แล้วข้าจะทำเช่นไรดี ศักดิเทพเดินทางไปพร้อมกับความไม่สบายใจ จนกระทั่งหลุดพ้นจากป่าและเข้าไปในเขตแดนของวิสุรนคร เขาได้ปลอมตัวเข้าไปสืบข่าวคราว จนได้รู้ว่าพ่อแม่และน้องชายของเขานั้นยังคงมีชีวิตอยู่ ซึ่งถูกจับขังอยู่ในคุกหลวง และทหารบางส่วนของเมืองกับบุคคลสำคัญ ต่างก็ถูกขังอยู่ในคุกมืด ศักดิเทพได้ช่วยเหลือทุกคนที่ถูกขังอยู่ในคุกมืดออกมาได้ทั้งหมด และได้นำทุกคนไปหลบซ่อนตัวอยู่นอกเมือง หลังจากนั้นก็วกกลับมาเพื่อจะช่วยพ่อแม่และน้องชาย แต่เขาก็ถูกพ่อมดหมอผีจับตัวได้ ศักดิเทพจึงได้ดึงดาบบิ่นเล่มใหญ่ออกมา พอพ่อมดหมอผีเห็นดาบนั้น พวกเขาก็หัวเราะขบขัน นั่นเจ้าจะสู้กับพวกข้าด้วยดาบบิ่นนี่หรือ <laughs> ศักดิเทพมีสีหน้าไม่มั่นใจเอาเสียเลย แต่ก็คิดจะสู้จนตัวตาย เขาได้หลับตาลงและระลึกถึงฤาษีวันนะ และได้บอกกล่าวขอโทษถึงการผิดคำสาบานทั้ง3ข้อ จนไม่สามารถต่อกรกับพ่อมดหมอผีได้ แต่แล้วเขาก็ได้ยินเสียงของฤาษีวันนะพูดขึ้นมา ข้อแรก เจ้าผิดคำสาบานเพราะขาดสติ แต่ข้อ2และข้อ3เจ้าทำไปเพราะเมตตา ข้าถือว่าเจ้าผ่านการทดสอบ เจ้ามีความอดทน มีความมุ่งมั่น และมีใจเมตตา วิชาความรู้ที่เจ้าร่ำเรียนไปนั้น จะทำให้เจ้าชนะได้ จงใช้สติปัญญา และใช้ใจคิดว่าจะแก้ไขปัญหาอย่างไร เมื่อเจ้าคิดออก ดาบบิ่นเล่มนั้นก็จะคมกริบ เมื่อศักดิเทพลืมตาขึ้น แววตาของเขาก็เงียบนิ่ง เขาร่ายมนต์คาถาที่ร่ำเรียนมา เป่าพรวดลงไปที่ดาบบิ่นเล่มนั้น จากนั้นก็ฟาดฟันพ่อมดหมอผี และข้าศึกที่เข้ามายึดเมือง แม้ดาบเล่มนั้นจะบิน แต่กลับฟันร่างของทุกคนจนขาดเป็นสองท่อน และขาดใจตาย ทั้งที่ดวงตายังเบิกโพลงอยู่ ศักดิเทพได้ช่วยเหลือพ่อแม่และน้องชายออกมาจากคุกได้อย่างปลอดภัย และได้ขึ้นครองวิสุรนครต่อจากผู้เป็นพ่อนับตั้งแต่นั้นมา และเขาได้รู้แล้ว ว่าสิ่งที่ฤาษีวันนะสั่งสอนและทดสอบเขานั้น ไม่ใช่เพื่อที่จะให้เขากลับมาช่วยกอบกู้บ้านเมืองเพียงอย่างเดียว แต่ได้ฝึกฝนในทุกๆอย่าง เพื่อให้เขานั้นเป็นเจ้าเมืองที่ดีนั่นเอง